Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag.
เกมเมอร์ถูกไม่ใช่ mankung TV นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม <laughs> Minecraft กันนะครับว่าไปตัดต้นไม้กันเถอะครับ ไป ตัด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  รอบนึงนะครับ ผมเพิ่งทำคลิปเป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้ ผมไม่รู้จะทำอะไรดีก็ งั้นไปเลย มาครับเลยนะครับ เจ้ากี่นาทีพอ จะไม่รู้ เล่นไปก่อนแล้วกัน แล้วค่อยถาม อ้าว จะเสร็จแล้วก็เผลอปล่อยครับ เฮ้ ตัวก็ตัวแบบนี้นะครับ ผม ครับมาสัก 4-5 อันนะครับ เล็กไปเลยนะครับวันนี้ คนแรกเลย โอ้ยเดี๋ยวลื่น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  เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอปรับอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวกลับมากันอีกที โอเคได้นะครับผมก็ไปปรับอะไรมานิดหน่อยครับ ให้มันแบบมันโคตรลื่นเลย มันลื่นจริง ไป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 เอา จะสร้างบ้านตรงไหนดีครับ โอ้หน้าผาใหญ่ แล้ว หาวิวดีไหมครับ รวบรวมทรัพยากร โอเค มีขวานก็ไม่ตัดเนาะชีวิต ถ้าใครมาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับ โอเค ผมขอตัดไปตอนสร้างบ้านเสร็จแล้วครับ เมื่อที่คุณจะมาดูผมสร้างบ้าน ก็สร้างบ้านได้มาสักพักนึงครับ โอ้ย เป็นไรวันนี้ โอเคครับ ใช้โหนค่า ธุรกรรมหมู โอเค ลื่นลื่นลื่นปืดลื่นปืด โอเคนะ โอเค ผมเครื่องผมไม่ได้แหลกนะเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้นี้มัน ผมเดินดีมันก็ตกน้ำแล้วครับ ชำแหละหมูสองตัวนี้ก่อนจะทำการหยุดชั่วคราวนะครับ สแลกเนื้อหมู เริ่มแหลกแล้วเริ่ม แหลก โอเคครับหยุดชั่วคราวบายมาอีกรอบโอเคครับ โอเคครับเมื่อกี้นี้มันโอ๊ยเชี่ยมองเลยไม่เห็นเลยตายละ เฮ้ยอะไรอะถ่านใช่ไหมเนี่ยเอาขอขุดก่อนนะครับเมื่อกี้มองไม่เห็นนะครับคุณอะ นี่ไงจริงๆด้วย ถ่านเอ้า เรามีถ่านแล้วเหรอ แล้วก็สวัสดีครับ แล้วก็ปักไปเลยโอ้โหเห็นเนอะ มองไปเห็น มีถ่านด้วยเหรอ สองก้อนเนี้ย เพื่อ ผมต้องสร้างบ้านชั่วคราวแล้วเหรอครับ เพราะข้างบนมันมืด นะครับ เห็นไหมเนี่ยซอมบี้มาแล้วไอ้เหี้ยแตะ ไม่ใช่ เมื่อกี้ ลนไปหน่อยครับเมื่อกี้เนี่ย โอเคนะครับ ผมขอสร้างบ้านชั่วคราวไปก่อน คอมกว่าพิชิตซอมบี้ มีคนถามว่า มีคนจะถามไหมว่าเอาดาบมาแล้วเพื่ออะไร ก็ใช่ เดี๋ยวขอขุดตรงนี้ไปนะครับแล้วค่อยขึ้นไป กว่าน้องเขียวอ่ะ เฮ้ ข้างบนมีแกะเปล่า ก็น่าจะมีแล้วนะ ขอสร้างบ้านชั่วคราวชั่วคราวจริงๆอันนี้ชั่วคราว มันมืดเลยไง ปึ๊บ ทำ furnace โอเค โอเคมี เอา ดาบใส่ไป อีพึ่ง เออใช่เอาดาบใส่แล้วก็เอาเนื้อใส่ไป แล้วก็เผากันนะครับแล้วก็เอาดาบใหม่มา ได้ pickaxe ไหมได้ pickaxe ด้วยนะครับ แล้วก็เอาไป pickaxe ไปเผา เราจะกลายเป็นทรัพยากรเหล็กหินแล้วนะครับ มือเตอะดูบอกเลย มือเตอะมือเตอะ ปักไว้งั้นแหละ นี่ละมาก ครับ หน้าจอไม่ลื่นหน้าจอไม่ลื่นครับเมื่อกี้เนี่ย หันวิวหันวิว ทุกคนผมน่าจะแหลกน่าดูนะเนี่ยอยู่ดีมันก็แหลกอะ ทำไงได้ นะครับ อ๋อตายละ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  แล้วค่อยกลับมาตอนเช้านะครับ ตอนที่เราเช้าแล้วครับ โอเคนะครับมันน่าจะเช้าแล้วแหละลองดูกัน โอ้ยเช้าจริงด้วยนะ ขึ้นเลย เห็นละ ระแวงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้นะครับว่า เจ๊ครับบ้านผมอะซ้ำยำดิวหนึ่งครับ โอเค นั่นมันคือ อะไรกันนะ คุณเห็นอะไรไหมครับ Creeper แล้ว creeper โดดน้ำตึงๆๆอยู่ ช่างมันเถอะครับข้ามมาต่อ โอเคครับ จะสร้างบ้านยังไงอะมี creeper ตายละ โอเคหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยง creeper หลีกเลี่ยง creeper นะครับ ผมกลัว เดี๋ยวมันจะระเบิดตูดผม นี่ ระแวงนะเนี่ย ระแวงนะเนี่ยโอเค โอเคนะครับแล้วสร้างบ้านต่อ อันนี้บ้านของผมจะเป็นแบบ 5x5 นะครับ ข้างในจะเป็นแบบ 3x3 ลูกรวบไปก่อนแล้วค่อยนั้นเอา เอนะครับ ตัดไปตอนที่เราสร้างบ้านกันเสร็จครับ โอเคนะครับผมก็สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแต่ยังไม่ปิดหลังคา โอ้ปิดก่อน เจ็บไง เจ็บไง เจ็บไงล่ะ เช้าไงล่ะ เจ็บไงเมื่อกี้นะเจ็บไง โอเคครับ ผมขอเอาข้างบนเป็นหินก่อนละกัน ไม่รู้ว่าตัวเรามีไม้อยู่ไหม อ๋อครับผม โอเคครับ เอาข้างบนเป็นหินก่อนแล้วกันเนาะ ทำให้มีความสะดวกสบาย ไปยา แล้วก็ประตูมา Open the door บ้านชั่วคราวแล้วก็อยู่ใกล้เหลือเกิน เหมาะสมเป็นเหล็ก เฮ้ย ผมเจอเหล็กเหรอ ตอนนั้นเป็นตอนคืนครับ ผมไม่เห็น ฮะ เหล็กของฟรี ใครๆก็ชอบ จริงๆนะครับ โอเค เอาแล้วก็ปิดเหมือนเดิมดิรออะไร ที่นี่อาจจะเป็นแบบ อะไรนะ เป็นแบบ ทางเมืองเราก็ได้นะครับ อันนี้ใครจะไปรู้มันครับ ไป เอา ปักไงดี ปักทอนแล้วกันครับ คุณคุ้นไหมว่าบ้านหลังนี้เหมือนบ้านอะไร ท้ายไม่ออกดี ก็คือบ้าน DBC เก่านั่นเอง ของก่อนเวอร์ชัน 1.16 ครับ 1.4 1.15 เพราะผมสร้างบ้านเป็นอย่างนั้นนะ สติ๊ก เดี๋ยวน้ำทะลัก ได้มา 4 ก้อนต้องการ 6 ก็ลงทุนเสี่ยง โอเค ครับ เอาตายแล้ว หิวไง เอาลืมไปว่าเราปิ้งอาหารอยู่ ตอนนั้นไงครับ ตอนที่เราจะเปลี่ยนเหล็ก จาก จะเปลี่ยนไม้ให้กลายเป็นหินครับ ตอนนั้นแหละ ดูการทศกัณฐ์เลย ไม่เชื่อลงดิ แทนแทน นะครับ ฝาเอาไว้ตรงเอาอันนี้มา เอาทำเผาทรายก่อน ทำไมกูต้องพูดอย่างนี้ด้วยวะ มันเฮียนะเว้ย เฮ้ย ก่อนที่เผากระจกก็ไปเตรียมบ้านก่อนครับ โหลดกี่รอบ โดดกี่รอบเนี่ย โดดกี่รอบเนี่ย กว่าจะเสร็จเนี่ย โดดไปโดดมา โอเค ไม่มีเตียงนอนอะ ช่างเถอะ โอ้ อันนี้มา เอา ไม่เผาเสียไม่เสร็จ อย่าเผายังไม่เสร็จ โดดไป ชายชรากำลังเดินมา นั่นก็คือวัวน้อย ฆ่ามัน ถ้าเอาดาบเพชรตีนี่ วัว ไม่ใช่แกะทีเดียวคือตายแล้วครับ หมูก็ด้วย ถ้าโดดฟันอะ แบบเนี้ย ไอ้ มันไม่ใช่แบบนี้ ดูครับ หมูกับเลือด หมูกับวัวเลือดเท่ากัน เอ๊ะ ตายเลย ถ้าเป็นดาบเพชรอะ อันนี้คือดาบหินนะครับ อันนี้ไม่ใช่ดาบเพชร คุณอย่ามานะครับ ทำสโตนก่อน ไม่ต้องหกนั่นนะ สุดยอดกล้วยทอดเหลี่ยมปิด ก็ทำเป็นแบบนี้กัน ชั่วคราวเนาะ ใครๆเอาชั่วคราวหมดเลย แป๊บนึงครับ โอเค มันจะมืดอีกแล้วเหรอ มืดบ่อยเกินไปไหมเนี่ย หัวร้อนแล้วนะ ฆ่าวัวนี่เสร็จ โอเคครับ เลเวลที่ 3 แล้ว โอเค เราจะขึ้นเข้าไปในบ้านเพื่อปิดคลิปในนี้เลย ผมขอปรับเลยก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาอีกรอบ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เก็บ mankung TV นะครับ ก็ บ๊ายบาย วิว วู้ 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 วู้